อ่าวันนี้เราเรามาลองไถกันแบบดูดูดู
ไม่ไหว
อันนี้ไถกันแบบดุดุอ่าเดี๋ยวเรา ไถกันแบบไม่มีการเตรียมการมาก่อน อ่า เพราะว่าผักบุ้งเยอะ กออ้อยกออ่าข้าวโพดเยอะ นะครับเราที่เราถอยแล้ว คือถ้าไถในแปลงมันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ เพราะในแปลงดินมันจะดีกว่านี้อันนี้เป็นดินถม ดินดาน นะมีทั้งหินมีทั้งทราย อ่าเดินหน้าถอยหลังได้ครับตัวนี้ เดินหน้าถอยหลังได้